เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หน้าที่ประการหนึ่งของสถาบันอุดมศึกษา ก็คือการเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ ให้เป็นบริการแก่สังคม สำหรับท่านที่สนใจ ก็มีทั้งการเปิดหลักสูตรที่คิดมูลค่าเป็นค่าจัดการเรียนการสอน และการให้บริการฟรี ผมในฐานะที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในสถาบันอุดมศึกษา เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ จึงได้ทำโครงการ เอส บี ยู ชี้นำสังคมขึ้นมา มีเป้าหมายใหญ่ก็คือการเผยแพร่ความรู้ให้กับท่านที่สนใจ ก็ได้จัดกิจกรรมมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมเสวนากัลยาณมิตร ซึ่งจัดเป็นประจำทุกวันพุธ ระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณ จัดการดำเนินการเสวนาต่อเนื่องกันมากว่า หนึ่งปีครึ่งแล้ว และเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์แก่สังคมมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นผมได้นำหลักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องมงคล สามสิบแปด ประการมาพิจารณา ก็เห็นว่าเรื่องการฟังธรรมและการเสวนาธรรมนั้นก็เป็นมงคลสองประการใน สามสิบแปด ประการ มงคลสูตรนั้นเป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จขึ้นไปโปรดเทวดาในเทวภูมิ เทวดาก็ทำการศึกษาสูตรนี้ แล้วก็มีการเผยแพร่กันไปในหมู่มนุษย์ เป็นเวลานับพันปีมาแล้ว ยังไม่มีคนไทยส่วนใหญ่รู้จักเรื่องนี้เลย ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคม พร้อมกันนั้นผมเองก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องการฟังธรรมและการเสวนาธรรมไปด้วย ผลประโยชน์ร่วมกัน และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอก ในเรื่องการเผยแพร่ความรู้แก่สังคม เป็นการตอบแทนสังคม และเป็นหน้าที่หลักตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่ได้กำหนดไว้ จึง ต้องการที่จะ นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง พุทธศาสนาสำหรับท่านที่สนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน เนื่องจากปัญหาในปัจจุบันนี้ก็คือคนไทยเกือบทั้งประเทศไม่มีใครนับถือศาสนาใดๆประจำใจ ส่วนใหญ่ก็นับถือผี แล้วก็ได้รับฟังคำสอนในเรื่องต่างๆ บิดเบี้ยวกันไป วันนี้ผมได้โอกาสอันดีครับ ผมไปที่สำนักพิมพ์ ธรรมสภา เพื่อ สร้างพระไตร ต้องการที่จะไปถวายภิกษุ ที่วัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ไปดูสิ่งของที่จะถวายสังฆทาน ที่วัดใหญ่ชัยมงคล ตามที่ผมได้จัดยุทธศาสตร์สัญจรในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็ได้รับ โอกาสในการที่จะ ค้นคว้าหาหนังสือที่เหมาะสมก็ได้มาหลายเล่มทีเดียว ผมก็ขออนุญาต ทางด้านสำนักพิมพ์ธรรมสภา ที่จะนำข้อความต่างๆเหล่านี้ในหนังสือเมื่อเผยแพร่ให้กับท่านที่สนใจ เป้าหมายใหญ่ประการที่หนึ่งก็คือเพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกที่ได้จัดทำโครงการ เอส บี ยู ชี้นำสังคมขึ้น ประการที่สองเป็นไปตามความประสงค์ของผมที่ต้องการจะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ประการที่สามเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ท่านที่เริ่มหันมาสนใจพุทธศาสนาในเรื่องต่างๆ ดังนั้นก็ได้คัดสรร เรื่องหนังสือที่ได้มาจากธรรมสภา นำมาเผยแพร่ ในโอกาสนี้นะครับ ข้อมูลที่จะดำเนินการจัดเสนอ จากต่อไปนี้ เป็นหนังสือเรื่องพุทธประวัติสำหรับยุวชน ฉบับภาพประดิษฐกรรม โดยท่านพุทธทาสภิกขุ ผมได้อ่านคร่าวๆ เป็นการประมวลพุทธประวัติ เรื่องความเป็นมาต่างๆใน พระชาติสุดท้ายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เรา ที่เป็นชาวพุทธ ก็มีความสำคัญที่จะรับรู้ประวัติความเป็นมาของศาสดาของเรา เพื่อทำให้เราเข้าใจ ใน พระกรณียกิจ และก็การดำเนินชีวิตของพระองค์ เพื่อใช้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตาม เพื่อให้บรรลุผลตามที่พระองค์ได้ทรงชี้นำไว้ ก็คือการบรรลุนิพพาน ดังนั้นผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่หนักนัก ไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องจิตเจตสิก รูปนิพพาน หรือเรื่องวิสุทธิมรรค ซึ่งอยู่ในขั้นที่ลึกกว่านี้อีกมาก จึงอยากจะนำมาเสนอเพื่อ ลองให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ อันดับแรก ก็ขอนำเสนอตั้งแต่เริ่มต้นเลย ในการกล่าวนำที่มาของหนังสือฉบับนี้ ซึ่งผมก็ได้ขออนุญาต ทางเจ้าของลิขสิทธิ์ทางโรงพิมพ์สำนักพิมพ์ธรรมสภาไว้แล้ว และก็เมื่อพิสูจน์ทราบเจตนารมณ์ของท่านพุทธทาสภิกขุ ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เห็นว่าไม่มีอะไรขัดกัน จึง ได้ขออนุญาตนำมาเสนอท่าน ในที่นี้ก็คงจะหลายสิบตอนหน่อยนะครับ ถ้าหากเห็นว่ามีความสำคัญ หรือว่า มันเป็นประโยชน์ต่อท่าน ก็ช่วยกรุณาแจ้งมาด้วยว่า มีความเห็นอย่างไร ครั้งนี้เป็นครั้งแรก คำนำ สำนักพิมพ์ การศึกษาธรรมะในพุทธศาสนาที่ได้ผลดีวิธีหนึ่ง คือการศึกษาจากพุทธประวัติ ซึ่งแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน พุทธกิจ และพุทธคุณไว้ครบถ้วน ซึ่งพุทธประวัตินี้ได้มีผู้เรียบเรียงขึ้นหลายภาษาหลายสำนวน แต่ฉบับที่จะนับได้ว่าเป็นวรรณกรรมชิ้นเยี่ยมจริงๆนั้น พระธรรมปิฎก ประยุทธ์ประยุตโตได้กล่าวไว้ว่า จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญ ได้แก่การมีเนื้อหาที่ถูกต้อง ลำดับความได้ชัดเจน ชวนอ่าน และใช้ภาษาที่งดงาม สามารถบรรยายพุทธจริยาให้ปรากฏชัดขึ้นในจิตใจของผู้อ่าน จนเกิดความชื่นชมซาบซึ้ง มีฉันทะที่จะปฏิบัติตาม ด้วยการน้อมนำเอาพุทธคุณเข้ามา แล้วทำให้เจริญงอกงามขึ้นในตน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พุทธคุณในส่วนที่เป็นพระปัญญาคุณและพระกรุณาคุณ พุทธประวัติสำหรับยุวชนเล่มนี้จึงนับเป็นเพชรน้ำเอก แห่งวงวรรณกรรมทางพุทธศาสนาด้วยความสมบูรณ์ครบถ้วนดังกล่าว ซึ่งงานชิ้นนี้ท่านเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาสได้แปลและแก้ไขปรับปรุงจากต้นฉบับภาษาอังกฤษของภิกษุศรีลาจาระ ชาวอังกฤษ ด้วยเหตุผลที่ท่านได้กล่าวถึงไว้แล้วในคำนำของผู้แปลและคำบันทึกท้ายเล่ม ธรรมสภาขอกราบขอบพระคุณ คุณธรรมทาสพาณิชย์และคุณเมตตาพาณิชย์แห่งธรรมทานมูลนิธิเป็นอย่างสูง ที่เมตตามอบต้นฉบับและอนุญาตการจัดพิมพ์หนังสือพุทธประวัติสำหรับยุวชน เพื่อความจำเริญ แพร่หลายแห่งธรรม และความเจริญงอกงามแห่งปัญญาจักบังเกิดแก่สาธุชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวเรศและดรุณวัย สมควรได้อ่านงานประพันธ์ชนิดประเทืองสติปัญญา และพัฒนาความลุ่มลึกละเอียดอ่อนของจิตใจ ส่งเสริมให้ยุวชนมีความรักความซาบซึ้งในพุทธจริยา อันจะเป็นรากฐานอย่างสำคัญในการสร้างศรัทธาประสาทะในพุทธศาสนาสืบไป ด้วยสุจริตและหวังดี ธรรมสภาปรารถนาให้โลกพบความสงบสุข นี่เป็นคำนำของสำนักพิมพ์ธรรมสภา ต่อไปจะเป็นคำนำของผู้แปลและผู้เรียบเรียงครับ พุทธประวัติสำหรับยุวชนเล่มนี้ แก้ไขปรับปรุงขึ้นจากพุทธประวัติต่างประเทศฉบับหนึ่ง ซึ่งแต่งโดยภิกษุศรีลาจาระ นักศึกษาทางพุทธศาสนาที่รู้จักกันดีทั่วโลกผู้หนึ่ง แต่งขึ้นใช้สำหรับสอนเด็กในลังกา เหตุผลที่ต้องแก้ไขปรับปรุงบางประการนั้น ได้กล่าวไว้แล้วในบันทึกท้ายเล่มของหนังสือเล่มนี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ไขความขาดแคลนหนังสืออ่านสำหรับยุวชนชาวพุทธในประเทศไทยไปเรื่อยๆเท่าที่จะทำได้ ทำไมกองตำราของคณะธรรมทานจึงไม่แต่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นใหม่เอง โดยไม่ต้องอาศัยฉบับที่กล่าวนั้น ข้อนี้เป็นเพราะ รู้สึกเคารพต่อความสามารถในการแต่งของผู้แต่งคนที่กล่าวนี้ ซึ่งได้ทำไว้เป็นอย่างดี ถึงกับเมื่อได้แก้ไขสิ่งบกพร่องเล็กๆน้อยๆนั้น เสียแล้วก็เป็นหนังสือที่เหมาะสมที่สุด และเกินความสามารถของพวกเราที่จะทำได้โดยไม่เห็นตัวอย่าง และแม้เห็นตัวอย่างก็ไม่อาจทำได้ดีกว่า ข้าพเจ้าขอประกาศและเทิดทูนความดีของท่านผู้นี้ในกรณีนี้ไว้ในที่นี้ด้วย และพร้อมกันนี้ขออุทิศส่วนกุศลแห่งการแปลและเรียบเรียงแก้ไขจนสำเร็จรูปเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นแด่ท่านภิกษุศรีราจาระผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยกุศลเจตนาทั้งสิ้นเพื่อบูชาเกียรติคุณของท่านผู้นี้ไว้ตลอดกาลนาน ข้าพเจ้ายอมรับว่าในหนังสือเล่มนี้มีถ้อยคำสำนวนและเนื้อเรื่องที่มุ่งให้เกิดผลทางอารมณ์ทำนองนวนิยายปนอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้เพื่อเป็นผลดีในทางกล่อมนิสัยยุวชนโดยส่วนเดียวหาโทษอันใดไม่ได้ มีเรื่องบางเรื่องที่ผู้อ่านอาจฉงน เช่น กล่าวถึงการหามศพผ่านย่านตลาดและเผากันในลักษณะง่ายๆเช่นนั้น เรื่องเช่นนี้ผู้ที่เคยไปอินเดียมาแล้วย่อมยืนยันได้ว่าแม้กระทั่งในปัจนี้ก็ยังมีสิ่งที่หาดูได้ไม่ต้องกล่าวถึงพุทธกาล สำหรับเรื่องพระองคุลิมาลถูกขว้างบาตรแตกกระจาย ผู้ที่ไม่เคยทราบว่าครั้งพุทธกาลมีการใช้บาตรดินเผากันเป็นปกติ ก็จะค้านว่ากล่าวพล่อยๆ เพราะว่าเคยเห็นแต่บาตรเหล็ก ฉะนั้นขอให้ท่านผู้อ่านได้ศึกษาในเรื่องนั้นๆให้พอสมควรเสียก่อน ก่อนแต่ที่จะวินิจฉัยอะไรโดยผลุนผลัน การจัดหน้าหนังสือเป็นข้อๆและมีเลขกำกับข้อ เป็นความคิดใหม่มุ่งหวังให้เกิดความสะดวกในการศึกษาจดจำและอ้างอิง ซึ่งจะทำได้ละเอียดลงไปกว่าการอ่านเลขหน้าในการทำประธานุกรมก็ได้อ้างถึงเลขประจำข้อนี้แทนการอ้างถึงเลขหน้า เรื่องที่ควรกล่าวไว้ในที่นี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในการทำหนังสือเรื่องนี้ท่านอภินปุญโญภิกขุได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างมากในการช่วยสอบทานสิ่งที่อาจพลั้งพลาดในการคัดลอกและอื่นๆตลอดจนการพยายามทำประธานุกรมท้ายเล่มขึ้นด้วยความอุตสาหะภาคเพียรจนสำเร็จรูปดังที่เห็นอยู่นี้ของผู้บรรดาผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการนี้จงได้อนุโมทนาโดยทั่วกัน ในที่สุดคณะธรรมทานมีความหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาความขาดแคลนหนังสืออ่านสำหรับยุวชนชาวพุทธในประเทศไทยได้บ้างไม่มากก็น้อย ลงนามพุทธทาสอินทปัญโยในนามกองตำราคณะธรรมทานชัยยา วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพียงแค่คำนำท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าการบูชาผู้ที่ควรบูชา การรู้จักสำนึกในพระคุณ แม้การแต่งตำราท่านผู้แต่งต้นฉบับนั้นก็ได้ล่วงลับไปเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว แต่ทางธรรมสภาและท่านพุทธทาสซึ่งเป็นผู้แปลและเรียบเรียงก็ได้มีความประวัติถึงในบุญคุณของท่าน และกล่าวยกย่องสรรเสริญ นี่ก็คือหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการเช่นเดียวกันครับ หนังสือเล่มนี้จะเกิดประโยชน์อย่างมาก ถ้าท่านฟังโดยใช้จิตใคร่ครวญติดตามไปด้วย ทางมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก สามารถมอบให้ได้เพียงแค่สุตตมยปัญญา ก็คือนำเสนอเนื้อความต่างๆให้ท่าน จากการที่ผมจะได้นำหนังสือฉบับนี้มาอ่านให้ฟังในแต่ละตอน ส่วนจินตมยปัญญา และภาวนามยปัญญา อันเป็นปัญญาสามระดับตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้น ระดับที่สองและระดับที่สาม ท่านที่สนใจใคร่ครวญศรัทธาในพุทธศาสนาจะต้องนำไปขยายผลด้วยตนเองครับ หนังสือฉบับนี้แบ่งพุทธประวัติออกเป็น ยี่สิบ ตอนด้วยกัน ซึ่งแต่ละตอนก็ค่อนข้างจะยาว ในหลายๆตอนไม่สามารถจะอ่านจบได้ภายในครั้งเดียว ผมก็ขอใช้เวลาตัดตอนเป็นช่วงที่ไม่ยาวนัก เพื่อไม่ได้กินเวลารบกวนเวลาของแต่ละท่านมากนะครับ ในตอนแรกก็กล่าวด้วยเรื่องการประสูติพระโอรสของพระเจ้ากรุงกบิลพัสดุ์นั่นก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ กำเนิดพระสิทธัตถะ เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ในดินแดนซึ่งบัดนี้เป็นเขตของประเทศเนปาลและของประเทศอินเดีย ตอนที่เป็นมณฑลอูฐและมณฑลพิหารเหนือนั้น มีอาณาจักรน้อยๆของชนเชื้อชาติต่างๆ ตั้งอยู่ด้วยกันหลายอาณาจักร แต่ละอาณาจักรมีพระราชาของตนของตนเป็นผู้ปกครองบ้าง มีคณะบุคคลที่นับเนื่องในราชสกุลเป็นผู้ปกครองบ้าง ในบรรดาอาณาจักรเล็กๆเหล่านั้น มีอาณาจักรหนึ่งตั้งอยู่ตรงพื้นที่ทางทิศเหนือ ของจังหวัดโครักขปุระในปัจจุบัน ทางฝั่งเหนือของแม่น้ำรับตี เป็นดินแดนของชนที่มีเชื้อชาติ อันเรียกกันว่าพวกศากยะ พระราชาซึ่งปกครองชนชาตินี้ในครั้งนั้นมีพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุทโธทนะมีชื่อสกุลว่าโคตมะ ดังนั้นพระองค์จึงทรงมีพระนามเดิมว่าสุทโธทนะโคตมะ นครซึ่งเป็นราชธานีของอาณาจักรและทั้งเป็นที่ตั้งแห่งราชสำนักของพระองค์นั้น เรียกว่ากบิลพัสดุ์พระเจ้าสุทโธทนะมีพระอัครมเหสีนามว่าสิริมหามายา เมื่อทรงอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลานานด้วยความผาสุก พระเทวีได้ทรงมีพระครรภ์และทรงรู้พระองค์ว่าจักถึงเวลาประสูติในไม่นานนักแล้ว ได้ทูลขออนุญาตจากพระราชสวามีเพื่อเสด็จไปเยี่ยมนครอันเป็นที่กำเนิดของพระเทวีเอง อันมีนามว่านครเทวทหะ และตั้งอยู่ไม่ห่างไกลนัก พระเจ้าสุทโธทนะได้โปรดประทานอนุญาตแก่พระมเหสีของพระองค์ด้วยความเต็มพระทัย ได้ทรงส่งบุรุษไปตระเตรียมหนทางสำหรับการเสด็จของพระนาง และให้เตรียมทุกๆอย่างเพื่อให้เกิดความบันเทิงเริงรื่นในการเสด็จไปเยี่ยมพระญาติวงศ์ของพระนางเองในครั้งนี้ ที่กึ่งทางระหว่างนครกบิลพัสกับนครเทวทหะต่อกันนั้น มีสวนป่าหรือวโนทยานอยู่แห่งหนึ่ง เรียกกันว่าสวนลุมพินี ที่นี้เป็นสถานที่ซึ่งประชาชนแห่งนครทั้งสองได้พากันไปเที่ยวเล่นในฤดูร้อน หาความบันเทิงภายใต้ร่มไม้สาละใหญ่ๆ อันมีอยู่ทั่วไปในอุทยานนั้น ขณะนั้น วันเพ็ญในเดือนพฤษภาคม ต้นสาละใหญ่ๆเหล่านี้ปกคลุมไปด้วยดอกอันสวยงาม แต่โคนต้นจนถึงยอด บนกิ่งยาวๆของมัน มีหมู่นกนานาชนิดกำลังร้องด้วยสำเนียงอันไพเราะ ทำให้อากาศอื้ออึงไปด้วยเสียงอันจับใจ และตามดอกไม้อันมีอยู่มากมาย เหลือที่จะคำนวณได้นั้น ก็เต็มไปด้วยแมลงผึ้งทำเสียงหึ่งหึ่งและง่วนอยู่ด้วยการเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เหล่านั้น เมื่อขบวนเสด็จของพระเทวีผ่านมาถึงวโนทยานแห่งนี้ พระนางสิริมหามายาทรงมีพระประสงค์จะพักเล่นในสวนนี้สักครู่หนึ่ง ตามร่มเงาอันเย็นเพราะเป็นเวลาเที่ยงวัน ดังนั้นพระเทวีจึงทรงรับสั่งให้เขานำพระองค์ผ่านไปตามระหว่างหมู่ไม้ในอุทยานนั้น แต่ชั่วเวลาอันไม่นานในขณะที่พระเทวีกำลังเสด็จดำเนินไปมาโดยทรงเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งสวยงามและเสียงอันไพเราะในสวนนั่นเอง พระนางทรงเกิดความรู้สึกพระองค์ขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าจะต้องมีการประสูติในสถานที่นั้นเสียแล้ว ต่อมาอีกชั่วเวลาเล็กน้อย พระนางก็ได้ประสูติพระโอรสณสวนลุมพินีภายใต้ต้นสาละอันเต็มไปด้วยหมู่นกและแมลงผึ้งนั่นเอง สถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งสวนลุมพินีนั้นเป็นที่รู้จักกันได้ไม่ยากในสมัยนี้ เพราะพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งครอบครองประเทศอินเดียในเวลา สามสี่ร้อย ปีต่อมา จากสมัยของพระเจ้าสุทโธทนะนั้นได้ทรงรับสั่งให้สร้างเสาศิลาอันสูงใหญ่ขึ้นตรงที่ซึ่งเป็นที่ประสูติของพระโอรสแห่งพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งนครกบิลพัสเพื่อเป็นเครื่องกำหนดหมายสถานที่อันสำคัญนั้น ที่เสานั้นพระเจ้าอโศกมหาราชรับสั่งให้จารึกอักษรซึ่งยังคงอ่านได้อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้มีข้อความว่า พระองค์ทรงได้สร้างเสานี้ขึ้นเพื่อให้ชนชั้นหลังทราบได้ถึงสถานที่ที่เคยมีเหตุการณ์อันสำคัญ คือการประสูติของพระพุทธองค์ แม้เวลาจะล่วงมานับแต่กาลนั้นมาจนถึงบัดนี้ สองพัน กว่าปีแล้วก็ตาม แม้เสาท่อนบนจะได้หักออกและท่อนที่เหลือจะเคยเอ็นเอียงไปทางหนึ่งแล้วก็ตาม เสานั้นก็ยังคงอยู่ในที่ซึ่งพระเจ้าอโศกรับสั่งให้สร้างขึ้นนั่นเอง สืบมาจนถึงทุกวันนี้ พร้อมด้วย อักษรจารึกที่กล่าวแล้ว มีประชาชนจำนวนมากได้ไปเยี่ยมและนมัสการสถานที่นี้ทุกๆปี ท่านผู้ชมครับ จุดเริ่มต้น จากการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ใต้ต้นสาละ เป็นกำเนิดของพระพุทธเจ้าที่ต่อมาจะเป็นองค์ศาสดาของพุทธศาสนาในยุคของเรา ประวัติของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่ชาวพุทธควรจะใฝ่ศึกษาครับ ผมอยากจะนำมาเสนอต่อไปต่อไปจนให้ครบ ยี่สิบ ตอน เพราะ ผมเห็นว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าแต่ ตัวท่านผู้ชมเอง ต่อตัวผม และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอก ตามที่ได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์เอาไว้ เหตุต้องตรงกัน ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญครับ ล้วนมีที่มาที่ไปทั้งสิ้น หากท่านที่สนใจ อยากจะรับฟังตอนต่อไป ก็เรียนเชิญครับ และหากมีคำแนะนำประการใด ในการจัดรายการลักษณะอย่างนี้ กรุณาแจ้งมาด้วย เพื่อทำการปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ พวกเรามาทำบุญร่วมกัน การเสวนาธรรม การฟังธรรม เป็น เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นหนึ่งในมงคลสูตร สามสิบแปด ประการ ท่านได้บุญ ผมได้บุญ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้บุญ สังคมไทย ที่ ได้รับฟังธรรมสิ่งเหล่านี้ ก็จะได้บุญไปด้วยครับ ตอนต่อไป หลังจากที่ได้ประสูติมาแล้ว มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ขอนำเสนอในครั้งคราวหน้าครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติบุนนาค ขอจบการนำเสนอ เสวนากัลยาณมิตร เรื่อง พระพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ